เป็นลักษณะที่เรียกว่า cursor area อันนี้เป็นแบบฝากประจำขึ้นมา อ่านขึ้นมาหมายความว่าอ่านขึ้นมาไว้บน memory อ่านจากที่ขึ้นมาบน memory เอาขึ้นมาทั้งกลุ่มของลูกค้าขึ้นมา แสดงว่าใน memory ก็ต้องมีการใช้ area หนึ่งเปิดรอไว้ สร้างเป็น record แต่ว่ามันจะกลายเป็น array of record เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราอ่านข้อมูลครั้งนี้อาจจะมีการอ่านขึ้นมาได้มากกว่า1 record ก็ได้จากฐานข้อมูล เพราะฉะนั้นใน memory ก็ต้องมีการสร้าง record รอไว้มากกว่า1 record เช่นกัน นะครับ area ของตัวนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่า cursor area เราอ่านขึ้นมาทำไมครับอ่านขึ้นมาต้องเยอะแยะจากฐานข้อมูล นะครับบางครั้งก็จะมีปฏิบัติการต่างๆที่เราต้องเข้าไปทำงานนะครับของ record พวกนี้เมื่อมันอยู่บน memory แล้วค่อยจับมันใส่กลับไปที่ฐานข้อมูลที่เป็น table ตัวจริงก็ได้ นะครับ ถ้าจำได้นะครับในเมื่อวานนี้ผมพูดเรื่อง cursor ไประดับหนึ่ง แต่ว่าเมื่อวานนี้เราอ้างอิงของมันเนี่ยเรียกว่า implicit cursor เช่นที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีสระน้ำแล้วมียามเฝ้าจำได้ไหมครับ แล้วก็ถามคำถามยามอย่างนั้นน่ะเป็น implicit cursor ยามคนนั้นเนี่ยเราไม่ต้องว่าจ้างนะครับมันมาเองนะใช้ฟรีอยู่ฟรี นะครับไม่ต้องดูแลแต่ว่าวันนี้เราจะมีการจ้างยามมาอีกคนหนึ่งนะครับเป็นยามที่เราต้องตั้งชื่อให้เขาแล้วก็คัดเลือกยามมาเองเราสามารถป้อนคำถามบางอย่างให้ยามตอบเราได้ตามที่เราต้องการนะครับสิ่งเหล่านี้เราเรียกมันว่า explicit cursor Cursor เนี่ยถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยอาจจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ก็คือ cursor area ก็เป็น memory ส่วนหนึ่งที่ใช้ในการเก็บ record ที่อยู่ใน memory กับส่วนที่เป็น cursor pointer ก็เป็น address จุดหนึ่งครับที่ point ไปที่ memory ส่วนที่เก็บ data นะมี cursor pointer มี cursor area นะครับแต่ไอ้ pointer ตัวนี้ไอ้ cursor pointer ตัวนี้ต้องมีเป็นลักษณะของชื่อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดคำพูดอีกคำหนึ่งเราเรียกว่า cursor name ตามขึ้นมานะครับ cursor ที่มีทั้ง cursor area มีทั้ง cursor name มีทั้ง cursor pointer พวกนี้รวมกันเราเรียกว่า explicit cursor มันต้อง manage หรือว่าดูแลจัดการนะสร้างหรือปิด cursor ทิ้งด้วยฝีมือของโปรแกรมเมอร์ไม่ใช่ฝีมือของ database ถ้าเป็น implicit cursor เนี่ย database มันเปิดให้หาให้ปิดให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเป็น explicit นี่มันเป็นของเรา ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เกิด ถ้าเราไม่ปิด cursor memory เราก็จะโดนกินไปอยู่อย่างนั้นค้างไปอยู่อย่างนั้นนะก็จะเป็น user manage ก็คือต้องจัดการเองทุกอย่างนะครับลองดูรูปนี้นะ ถ้าเราดูรูปข้างบนนี่นะครับไอ้รูปถังเนี่ย ก็คือหมายถึงเป็น disk ของ database และเหลืองๆเนี่ยก็คือเป็น record ที่อยู่ใน table ซึ่ง table ดังกล่าวผมกำลังหมายถึง table ที่อยู่บน disk ก็คือ table ในตัว database จริงๆเนี่ยบน disk ของ database ผมสามารถที่จะเขียนคำสั่ง statement SQL จริงๆแล้วมันต้องเขียนเป็น PL SQL มากกว่า เข้าไปดึงข้อมูลจากดิสก้อนนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาวางไว้บน Memory ของ Database Server อ่านมาแล้วมาวางของเก่าเนี่ยก็ยังอยู่ดีกินดีของมันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เราเอา image มันออกมา เช่นข้อมูลมี 1 ล้าน record เราอาจจะเขียนคำสั่ง select ดึงมาด้วย where condition ได้มา 800,000 อาจจะได้มา 50,000 ก็แล้วแต่ข้อมูลชุดนี้ที่เราดึงขึ้นมาไว้บน memory ชุดนี้เราเรียกข้อมูลชุดนี้ว่า active set ก็หมายความว่ามันเป็นข้อมูลที่ active เราพร้อมจะยุ่งกับมัน เราพร้อมจะจัดการกับมัน เพราะเราดึงขึ้นมาจาก disk แล้วนะครับ active set ชุดนี้จะอยู่ในส่วนที่เรียกว่า cursor area ของ database server นะ cursor area เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่ง แต่ข้อมูลที่ดึงขึ้นมานี่เรียกว่า active set active set นี่ถ้าเกิดขยายภาพออกไปให้ชัดเจนนะครับ เปิดไปดูผมกำลังพูดถึงแต่ละ record นะฮะ อย่างนี้อาจจะดึงมา4 record 1 2 3 4 สีเหลือง1แถวคือ1 record ใช่ไหมครับ หรือมากกว่า เพราะว่าพอมาดูปุ๊บ อันนี้มันมากกว่า มันวาดรูปไม่หมดนะฮะ ก็สมมุติมี 4 อัน อย่างนี้นะครับ สมมติอย่างนี้นะครับแล้วตีเส้นอย่างนี้ มันควรจะตีเส้นอย่างนี้ ตอนนี้ควรจะตีเส้นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ เละนะฮะฝั่งนี้ดึงมาอาจจะมีหลายคอลัมน์ก็ได้นะครับใน table นี้ แต่ถ้าเกิดผมดึงมา3คอลัมน์ เป็นรูปนี้ใช่ไหม เบอร์ครับ ดึงมา3คอลัมน์นะ1 record มี3คอลัมน์เพราะฉะนั้นชุดนี้เวลาแจกแจงออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปนี้ถูกป่ะครับ มันก็จะเป็น3คอลัมน์ ใช่ไหม เส้นนี้เอง อยู่บน memory พอมันมาอยู่บน memory ในรูปของ Active Set แล้วเนี่ยคุณสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ เช่นถ้าเกิดผมให้โจทย์คุณง่ายๆว่า ช่วยไปอ่านข้อมูลชุดหนึ่งจากฐานข้อมูลพนักงาน ขึ้นมาบน Memory นะครับแล้วก็ช่วยดึงข้อมูลจาก Memory เนี่ยที่คุณดึงขึ้นมาเนี่ยแสดงข้อมูลออกมาบนหน้าจอในรูปลักษณะของ Top 5 Salary ของพนักงานในบริษัทหรือพนักงานการไฟฟ้าของประเทศไทย ทำไงฮะก็ไปดึงมาใช่ไหมครับตรงนี้ ดึงข้อมูลมาแล้วมีการเรียงข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว order by มาแล้วข้อมูลนี้ต้อง order by ตามด้วยแล้วเราก็มาดึงข้อมูลจากเนี้ยทีละ record ทีละ record ออกมา นะครับข้อมูลในกลุ่มนี้นะ สมมุติว่ามันเรียงกันอย่างนี้นะ หมูว่าเรียงกัน1 2 3 4 4 memory record ซึ่งได้มาจากตรงนี้ แต่ละ memory record มี3คอลัมน์ ผมอาจจะดึงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับดึงจาก memory record เนี่ยดึงมาทีละ1 record ดึงมา ทำอะไรบางอย่างกับมันก็ได้ ดึงไปอีกทีละ record ทำอะไรบางอย่างก็ได้แล้วแต่สูตรทฤษฎีที่คุณจะทำ requirement ที่ต้องการทำทำเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อกับมันก็ได้ คืออาจจะ insert กลับไปที่ disk ก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวจะเห็นเทคนิค นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือแล้วเราจะเขียนยังไงเราจะสร้าง cursor ยังไงเราจะดึงตรงนี้มายังไงเราจะดึงข้อมูลจาก record ออกมายังไงนั่นคือประเด็นใช่ไหมครับนั่นคือประเด็น เราจะปิด cursor ยังไง เราจะเช็คเงื่อนไขยังไงนั่นคือเรื่องราวของการเขียน explicit cursor หรือ explicit cursor operation ที่เราจะเรียนต่อไปจากสไลด์หน้านี้นั่นเอง มันก็มีขั้นตอนไม่เยอะ มี5ขั้นตอน เท่านั้นเองนะที่เราต้องจะใช้ว่าคำว่าจำก็ต้องจำบ้างนะฮะ cursor เนี่ยเวลาเขียนเนี่ยนะครับตอนแรกจะยาวคือโค้ดยาวยิ่งเขียนยิ่งสั้นลงเรื่อยๆมีเทคนิคให้เขียนสั้นลงเรื่อยๆแต่ผมขอบอกเลยครับว่า ยิ่งเขียนสั้นยิ่งไม่รู้เรื่อง เพราะเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะเขียนแบบยาว เขาเรียกว่าแบบ classic cursor ตรงไปตรงมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเขียนแบบคลาสสิกได้เนี่ยแล้วคุณจะย่อให้มันสั้นลงด้วยเทคนิคของมันเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่ก็ง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าขั้นต้นถ้าเราเขียนแบบย่อๆ shortcut ง่ายๆอ่ะนะครับ a บวกบวกถ้าคุณไม่รู้ว่า a เท่ากับ a บวก1คุณก็ไม่รู้หรอกว่า a บวกบวกคืออะไร หรือจะสอน a บวกบวกไหม และไอ้มันคืออะไรอ่ะแต่ถ้ารู้ว่า a เท่ากับ a บวก1เขียน a บวกบวกก็รู้เข้าใจอยู่แล้ว ใช่ไหมครับทีนี้รูปนี้มี5 procedure กระบวนการในเรื่องของการสร้างหรือการ control explicit cursor operation declare open fetch empty close ต่อเนื่องกัน มีส่วนจังหวะตรงกลางตรงนี้ที่มันเชื่อมต่อกันเป็นรูปแบบ loop คือมีการวน ผมขอยกตัวอย่างเล่าเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่ง นะครับสมัยก่อนตอนที่ผมเรียนที่นี่ตอนเรียนปริญญาโทที่นี่ทำโปรเจกต์นะก็ทำเรื่อง Oracle เขียน cursor นานละ คิดไม่ออกเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่อาจารย์สอนเนี่ยก็จะสอนทฤษฎี database แต่ว่าให้เล่นใช้ Oracle มันไม่มี Oracle ให้เรา ไม่มีหนังสือไม่มีเอกสารให้เราเรียนต้องไปหาเองสมัยก่อนมัน Oracle ในเมืองไทยก็ไม่มีการเรียนการสอน ก็ไปหาจากเมืองนอกมาเล่นบน mainframe เครื่องใหญ่ๆเขียน cursor ก็ยากนะก็นั่งคิดกับเพื่อนหลายคนทำโปรเจกต์ วันหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาไม่ได้กลับบ้านนะนอนอยู่ที่ห้องพักนิสิตอ่ะ ไม่ได้กลับหลายวันนะเพราะจะส่งงานนะครับก็ไม่ได้กลับอยู่แล้ว เฮ้ยเขียน cursor เราทำยังไงดีวะเราก็ไม่เคยเรียนด้วยแต่ว่าอาจารย์บอกว่าให้เราใช้ เราทำไงดีอ่านหนังสือภาษาอังกฤษก็ไม่เคยออกด้วยช่วงนั้น นะครับเปิด dict ทุกคำเลยค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาแนะนำบ้างไปถามที่บริษัทเขาบ้าง เขาก็ให้รูปดีมาเหมือนกันนะสมัยก่อนดูเสร็จงง อะไรของมันวะเนี่ย เราทำอะไร สมัยก่อนเป็นระบบทะเบียนที่นี่ระบบทะเบียนรุ่นเก่าๆที่นี่นะที่ทำวิจัยกัน declare ผมก็เลยคิดง่ายๆกับเพื่อนผมนะตอนนั้นตื่นเช้ามา ก็เราอยู่กัน 3-4 คน เขาจะมีน้องๆมาน้องเพื่อนเป็นผู้หญิงไงเขาก็อยู่ค้างด้วยกันไม่ได้เขากลับบ้านไปนอนตอนเช้าเขามานะครับเขาอยู่แผนกโภชนาการของเรา ตอนเช้ามาเลยถามจะกินอะไรไหม น่ะแถวนี้สมัยก่อนตรงข้ามมันเป็นโจ๊กสามย่านไง ทันหรือเปล่าไม่รู้ ทันนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมขายลูกชิ้นอยู่หน้าตรงนี้ไม่รู้เจ๊งไหมยังไม่รู้นะขายลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ย เขาก็ข้ามไปซื้อ ทีนี้เราก็คิด declare เนี่ยหมายความว่าเราหลายคนเนี่ย 3-4 คนเนี่ยสุมหัวกันแล้วเราก็คิดว่าเราจะกินอะไร เช่นผมไม่กินเนื้อวัวไอ้เพื่อนผมเนี่ยก็ไม่กินอะไรนะไม่กินกุ้ง อีกคนนึงจะกินเนื้อวัว วุ่นวายกันใหญ่ สรุปแล้วต่างคนต่างกินแยกถุงกันไป ไอ้ร้านนั้นขายทุกอย่างเลย เราก็เริ่มมีความคิดไงคิดว่าเราจะกินอะไร แต่ยังไม่ได้กินนะ คิดว่ากินอะไรแล้วเราก็เขียนใส่กระดาษเอาไว้ เช่นผมก็บอกเขาว่าสมมุติว่ากินลูกชิ้นนะ ลูกแรกนะเอาไม้เสียบลูกแรกเป็นลูกชิ้นปลาลูกที่สองเป็นลูกชิ้นกุ้งลูกที่สามเป็นลูกชิ้นหมูบอกเขาไป เขียนใส่กระดาษให้น้องคนนี้เข้าไปลูกน้องเขาข้ามไปซื้อให้ declare เนี่ยคือความคิด declare เนี่ยคือความคิด ถ้าเทียบกับการใช้ Oracle Database นะฮะก็คือเรากำลังคิดว่าเราจะเอาข้อมูลอะไรมาจากฐานข้อมูล Oracle วิธีที่เราจะเอาข้อมูลมาจากฐานข้อมูล Oracle นะครับเวลาเราจินตนาการเนี่ยเราต้องจินตนาการผ่านคำสั่งอะไรครับ ถูกปะ เวลาคุณจะทำโปรเจกต์คุณก็คิดฉันจะ select อะไร from อะไร where อะไรใช่ไหมคือไม่มีวิธีอื่นในการคิด เพราะฉะนั้นเนี่ย declare ก็คือการสร้างจินตนาการการสร้างลักษณะ SQL ที่ดีที่สุดที่ตรงกับการตอบโจทย์ที่สุดเอาไว้ ตรงนี้เรียกว่าการ declare cursor cursor เนี่ยก็ต้องมี cursor name เขาจึงเขียนว่า create a name SQL area หรือ create cursor area นั่นเองแต่ต้องตั้งชื่อเช่นผมก็คิดว่า SQL ของผมคือผมจะกินลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นปลา จากร้านตรงข้าม select กุ้งหมูปลา from ฮะร้านในตรงเนี้ยตรงข้าม where ลูกชิ้นกุ้งเอากุ้งตัวเมียไม่เอากุ้งตัวผู้สมมุตินะครับก็คงไม่ได้กินสมมุตินะครับนี่คือเงื่อนไขของเราไงเพราะนั่นอยู่ที่ว่าถ้า where condition ตรงนี้คุณเขียนได้ละเอียดดีคุณก็ได้กินเร็วถ้าคุณเขียนแย่ๆมันก็อาจจะไม่ได้กิน แต่แค่คิด ยังไม่ได้กินจริงเพราะยังไม่ได้ซื้อเลย ต้องตั้งชื่อนะครับผมบอกเพื่อนผมว่าให้น้องที่ไปซื้อบอกว่าของผมบอกเขาว่า cursor area ตอนใส่ถุงมาให้ผูกหนังสติ๊กสีเหลืองไอ้สีแดงก็ได้จะได้ต่างจากเพื่อนผมที่กินเนื้อวัวมันจะผูกสีเขียว เห็นไหมคนละ area กัน คนละ area กันแยกกันได้แต่ในกรณีนี้ผมขอสรุปว่าผมซื้อถุงเดียว ทุกคนกินเหมือนกันแล้วกันจะได้ง่ายก่อนในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดแล้วบอกเขาว่าผูกหนังสติ๊กสีแดงมา ให้เรียกกันว่า cursor สีแดง นี่คือชื่อของมัน จากนั้นนะครับ open open คือก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาก็จะเอาความคิดผมเนี่ย ไปที่ร้าน เพื่อให้ ความคิดผมเป็นจริง open แน่นอน open อะไรครับ open อะไร open คือคนขาย เอาความคิด หรือเอาคำสั่งจากผู้ซื้อมากระทำ คนขายก็จะดึงลูกชิ้นกุ้งหมูปลาขึ้นมาจากฐานข้อมูล ก็คือ record นั่นเองขึ้นมาตามความต้องการเราเรียกว่าการ Open อะไรครับ Open Cursor ที่เรา declare เอาไว้ในส่วนนี้ ก็ไปพวกเขาไงเอากุ้งหมูปลาเขาก็จะ Open คือคีบให้คีบเดี๋ยว database ขึ้นมาใช่ไหมครับ Open ขึ้นมา ลูกชิ้นกุ้งหมูปลาที่ขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะสั่งซื้อ5ไม้ก็ได้ เราเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับเราเรียกว่า active set ก็คือ ข้อมูลหรือลูกชิ้นที่ผมต้องการจะกินนั่นเองจำรูปเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับที่ผมพูดถึง active set ขึ้นมาเป็นไม้ๆนะครับขึ้นมาแล้ว ถามว่าเวลามันเอาขึ้นมาเนี่ยมันจะเอาลูกชิ้นไปไว้ที่ไหนคำตอบคือมันจะเปิด database area memory เอาไว้อันหนึ่งตรงนี้เรียกว่า cursor area พูดง่ายๆคือถุงพลาสติกนั่นเอง แล้วเขาก็จะลูกชิ้นที่ผมสั่งซื้อมาใส่เอาไว้ ในถุงนี้ เพราะฉะนั้นที่ผมกำลังจะวาดอยู่นี้เนี่ยก็คือ memory ของ database นั่นเองส่วนตรงนี้ลูกชิ้นกุ้งหมูปลา1ไม้มี3ลูก อันแรกคือกุ้งหมูปลากุ้งหมูปลากุ้งหมูปลา เพราะว่าคำสั่ง select ผมดึง3คอลัมน์ อาจจะได้มา3ไม้อาจจะได้มา3ไม้ถูกไหมฮะ3ไม้ ร้านนี้จัดงดงามมากนะครับลูกแรกเป็นกุ้งทุกไม้ก็ต้องเป็นกุ้งเหมือนกันลูกที่2เป็นหมูก็ต้องเป็นหมูเหมือนกันนะแต่ของเขาเนี่ยร้านเนี่ยร้าน cursor เนี่ยจะต้องเอาไม้จิ้มไว้เป็นลูกศร อันหนึ่งจิ้มไว้ที่ไม้แรก ไม้จิ้มอันเนี้ยขอเรียกมันว่า cursor pointer ชี้เอาไว้ที่ record แรกของลูกชิ้นที่อยู่ในถุงนั่นคือ cursor pointer จะชี้ไปที่อะไรครับ memory record แรกที่อยู่ใน cursor area นั่นเอง ผมว่าไม้จิ้มข้างบนทำไมต้องเอาไม้จิ้มข้างบนไม่จิ้มข้างล่างฮะอ้าวถ้าจิ้มข้างล่างเวลาดึงมากินก็ดึงยากเนี่ยถือว่า ใส่ถุงมาต้องจิ้มไม้บนใช่ไหมครับ เรียบร้อยใส่ถุงมาเรียบร้อยถามว่าข้อมูลในกระทะหรือว่าลูกชิ้นในกระทะหรือว่า record ใน database เนี่ยยังอยู่ดีกินดีไหมเหมือนเดิมเพียงแต่เราได้ image ออกมาเท่านั้นเองสมมุติออกมา พอได้เสร็จตรงนี้จังหวะ open เนี่ยเราได้รูปนี้ออกมา ได้ area ออกมาพร้อม หน้าที่ของคุณคือ เขาซื้อลูกชิ้นมาให้แล้วแล้วก็กินเท่านั้นเองถามว่าไม่กินได้ไหมได้ถามว่ากินจนหมดได้ไหมได้ถามว่ากินไม่หมดได้ไหมได้ ถูกป่ะฮะถามว่าก่อนกินต้องเอาลูกชิ้นถ้าเป็นน้องผู้หญิงต้องกระดาษซับมันไหมลูกชิ้น มีไหม ผู้ชายบางคนเป็นยังซับมันจนไม่มีน้ำมันเลยนะ โอ้โหแล้วก็กินนะฮะซับจนเหงือกแห้งเลยปรากฏว่าคนอื่นกินหมดละ นั่นคือกิจกรรมที่เราจะทำกับอะไรครับ record พวกนี้ไงพฤติกรรมที่เรากำลังจะทำกับมัน ทำอะไรก็ได้ไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้กินเลย วิธีการกินลูกชิ้นนะเราเรียกว่าการ fetch fetch จากไหนครับ ดึงลูกชิ้นจากถุงมากิน fetch record จากไหนครับไม่ได้ fetch จาก database แล้วนะครับเพราะว่า database ผ่านคำสั่ง select ขึ้นมามัน open มาแล้วใช่ไหมครับเรา fetch จาก record ที่อยู่ในไหนครับ memory ต่างหาก เพราะฉะนั้นการ fetch ก็คือเอามือจับไม้ หรือดึง pointer ที่ชี้อยู่ออกมาใช่ไหมครับเวลา fetch ดึงออกมาปุ๊บคุณจะได้อะไรครับได้ลูกชิ้นไม้ที่หนึ่ง ที่ pointer ชี้อยู่ออกมา ด้วยมารยาทแล้ว คุณต้องเอาไม้เนี่ยไปเสียบกลับไปที่ลูกชิ้นแถวที่สองเผื่อคนอื่นกินต่อ ไม่ใช่ทิ้งไม้ไป ถูกไหมครับอัตโนมัติต้องมีมารยาททิ่มกลับไปก่อนเพราะฉะนั้น cursor จะขยับลงมา หน้าที่คุณคือเมื่อได้ลูกชิ้นมาแล้ว fetch มาแล้ว ทำไงครับ fetch ปุ๊บ ดูนี้ก็แล้วแต่คุณปกติแล้วถ้าคุณจำคำสั่ง select ที่ผมเคยพูดได้ตั้งแต่บทที่ 1 select into fetch ก็ต้อง into เช่นกันนะ คือดึงลูกชิ้นออกมาหนึ่งไม้มี3ลูกใช่ไหมครับ ทั่วไปแล้วเนี่ยด้วยการกินแบบมีมารยาทคุณต้องมีจานใบหนึ่ง มีหลุม3หลุมถ้ามีลูกชิ้น3ลูกลูกชิ้นลูกที่1จะต้องเอามาใส่ไว้ที่หลุมหนึ่ง ลูกชิ้นลูกที่2นะกินเป็นได้กินเหนื่อย แล้วก็ตามมารยาท คือ select into นั่นเอง นั่นคือ fetch into พอได้ในจานปุ๊บผมไม่สนใจคุณละ